กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถ Mazda CX-5 เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับรถ Mazda CX-5 นะคะ เป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Dueler HP 470 นะคะ ไซส์ 225/65 R17 ค่ะสำหรับรถ Mazda CX-5 ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Dueler HP 470 นะคะ เป็นไซส์ 225/65 R17 ถ้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักไปเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ารถ Mazda CX-5 มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max สวัสดีค่ะ